หน้าตรงหน้าตรง หน้าตรง
ได้ได้ครับ ผมว่าขยับไปทางขวานิดนึงครับมันสว่างกว่า โอเคเลยครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสอง ขอดันให้โซนิดนึงครับมืดมาก ได้แล้วครับหนึ่งสองโอเคเลยครับ
ต้องส่วนตัวนิดนึงนะคะ ได้ไหม เรื่องแกล้งไม่ขอไปบอก
เกเล็กเหรอ
เดี๋ยวหลบนิดนึงนะครับขอข้างหลังนิดนึงมองกล้องครับมองกล้องเลยสามคนหนึ่งสองสามโอเคครับ อยู่ที่เดิม
ขยับขึ้นมาได้ น้องนิวมือแตกน้องนิวมือแตกน้องนิวมือแตก
มองกล้อง น้องนาวมองหน้าใกล้ๆสวยแล้ว
แกต้นไม้ใบหญ้า
ครับ
กลายเป็นแบบว่า
สวยค่ะ ท่านิ่งนิ่งไปนิ่งถอยนิดนึงได้ไหมถอยนิดนึงถอยรูปนึง
ไม่นิ่งเหรอคะ
เออเล่นเล่นอยากเล่นเล่น สวยดีครับโอเค
หน้าเดียวเลยนิวหน้าเดียว
ครับ
ชัตเตอร์พังไปแล้ว